และนี่คือสปอยอัปเดตใหม่เขาวงกตฮาโลวีนที่จะมาในวันเสาร์นี้เตรียมพร้อมสำหรับ part สุดท้ายสุดแสนจะยิ่งใหญ่สำหรับเทศกาลสุดสยองกันหรือยังถ้ายังไม่มีไซบอกหัวใจติดตามเม้นไว้ สนใจไซบอก MongU มีนะในอัปเดตนี้เนี่ยน้องๆจะต้องตามหาเครื่องจักรสุดลึกลับ ที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของป่าโดยการจะทำให้เครื่องจักรนี้มันกลับมาทำงานอีกครั้งเราจำเป็นจะต้องหากุญแจสีทองมาใช้กับเครื่องจักรเครื่องนี้ โดยสถานที่หากุญแจก็จะอยู่ที่สุสานเป็นสถานที่ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้เลย นอกจากจะมีกุญแจแล้วก็ยังมีโอกาสที่ในนั้นเนี่ยจะมีไอเทมสุด rare ซ่อนอยู่ด้วยนะ หลังจากใช้กุญแจกับเครื่องจักรประตูสู่เขาวงกตก็จะเปิดออกโดยน้องๆจะสามารถมาที่นี่ได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น ข้างในเนี่ยจะค่อนข้างกว้างแต่ไม่ซับซ้อนมาก มีไอเทมให้เก็บทั้ง candy หีบ และยังมีรางวัลสุดพิเศษ เป็นไอเทมใหม่ที่ยังไม่เปิดเผยออกมา อยู่ในหีบกลางเขาวงกตอีกด้วย นอกจากนี้ก็จะมี monster ตัวใหม่ ซึ่งจะโผล่มาแค่ในอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวเท่านั้นเพิ่มเข้ามาด้วย พี่เดาว่าไม่แน่อาจจะเป็นไอตัวนี้ก็ได้นะแล้วน้องๆคิดเห็นกันยังไง อย่าลืมคอมเมนต์นะ